สวัสดีค่ะ เอฟ จันทกานต์ มุสิกสาร นักธุรกิจระดับรวงข้าวเงิน บริษัท ยูนิไลฟ์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดค่ะ ความรู้สึกที่ได้รับรางวัล ที ดี เอส เอ Award สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เอฟรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นรางวัลที่ทรงเกียรติมากๆค่ะ เป็นรางวัลที่นักธุรกิจขายตรงทุกท่านนะคะ ทราบกันดีว่ารางวัลนี้นะคะ จะต้องทำธุรกิจอย่างตรงไปตรงมานะคะ ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ต้องขอขอบคุณบริษัท Unilife International จำกัด และสมาคมการขายตรงไทย ที่มอบโอกาสดีๆแบบนี้ให้กับเอฟค่ะ สิ่งที่เอฟยึดถือนะคะ แล้วก็ปฏิบัติจนทำให้เอฟประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้นะคะ นั่นก็คือความถูกต้องและยุติธรรมนั่นเองค่ะ เอฟคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่เราแนะนำอะไรออกไปนะคะ ข้อมูลที่เราให้ไปจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ ทั้งการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ แนะนำแผนการทำธุรกิจ รวมไปถึงการให้ความยุติธรรมกับสมาชิกภายในองค์กร เพราะเราจะเติบโตไม่ได้แบบนี้เลยนะคะ ถ้าขาด downline ทุกๆท่าน ซึ่งในฐานะ upline นะคะ เราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับสมาชิกทุกท่านอย่างเท่าเทียมกันค่ะ ขอฝากถึงนักธุรกิจขายตรงทุกท่าน หรือท่านที่กำลังจะก้าวเข้ามาทำธุรกิจเดียวกัน อยากให้ทุกท่านคิดเสมอว่าการตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องและยุติธรรมกับอาชีพของตนเอง จะนำพาท่านไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ และที่สำคัญความสำเร็จของท่านจะเป็นความสำเร็จที่มั่นคงและยั่งยืนตลอดไปค่ะ